กระซิบบอกเล่านำเสนอรถบ้าน แท้ๆนะคะ ทรงดีทรงใหม่ค่ะทุกท่าน แต่มาราคาตัดสดนะคะคันนี้ เกียร์ออโต้ด้วยค่ะ ขับง่ายขับดีแคปเปิดได้ ออปชันนี้ครบเลยนะคะทุกท่านดูสวยมากค่ะ Ford Ranger 2.2 เกียร์ออโต้นะคะ เป็นรถกระบะตัวสูงจากโรงงาน ปี 2016 ค่ะ สภาพแบบเดิมๆน็อตไม่ขยับเครื่องเกียร์สมบูรณ์ดีนะคะ เอาไปใช้งานคุ้มๆค่ะ ประหยัดหลายแสนเลยทีเดียวนะคะทุกท่าน ราคาตัดสดของคันนี้นะคะ 228,000 บาทค่ะ มี Airbag ABS ครบนะคะ รถสวยสมบูรณ์มากๆค่ะ สภาพดีทั้งคันเลยนะคะ เอกสารมีให้ครบพร้อมโอน สนใจนัดดูรถด้วยตนเองค่ะ รถอยู่ขอนแก่นค่ะทุกท่าน โทรคุยโทรอัปเดตสถานะของรถก่อนออกเดินทางนะคะ เพื่อความสะดวกและสบายใจทั้งสองฝ่าย แอดมินไม่ใช่ผู้ขายค่ะ เพียงนำเสนอให้ชมเบื้องต้น ส่วนเบอร์ติดต่อผู้ขายเราใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ สวัสดีค่ะ